ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล เปิดแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ย้ำแลนด์มาร์คฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุด ผงาดรับศักราชใหม่ ปีมหามังกร ทุ่มงบ ห้าร้อย ล้านบาท ปลุกกำลังซื้อ คาดสร้างเงินสะพัดในไตรมาสแรกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาททั่วประเทศ ต้อนรับการก้าวสู่ฮวงจุ้ยยุคที่ เก้า ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ตอกย้ำแลนด์มาร์คแห่งการฉลองที่ดีที่สุด ทุกเทศกาล จับจ่ายไหว้กินเที่ยว ครบจบในที่เดียว ชู สาม กลยุทธ์ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและท่องเที่ยวไทย ไตรมาสแรกของปี อัดแคมเปญตรุษจีนผ่าน สามสิบเก้า สาขาทั่วประเทศ ปลุกกำลังซื้อ พร้อมขานรับโครงการลดหย่อนภาษี Easy E-Receipt โดยแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ เริ่มระหว่างวันที่ สิบ มกราคม ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับงาน The Great Chinese New Year นะครับของทั้งทางห้างสรรพสินค้ากับศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับจับมือร่วมกันนะครับในการที่จะจัดงานตรุษจีนนะครับที่จะมาต้อนรับของเรียกว่า Festive ปี อันแรกของปี สองห้าสองสี่ นะครับซึ่งจะเป็นปีที่เข้าสู่ยุคที่ เก้า นะฮะงั้นจะมีความเป็นพิเศษของเรื่องของการจัดงานตรุษจีนเนี่ยฮะทั้งศูนย์ทั้งห้างนะครับที่จะจับทำเรื่องจับจ่ายไหว้กินเที่ยวเนี่ยให้เป็น destination ของเอ่อทั้ง tourist กับ คนไทยเนี่ยให้มาที่ที่เซ็นทรัลนะฮะในการที่จะจับจ่ายใช้สอยนะฮะในช่วงตรุษจีนครับ
สำหรับในปีนี้นะคะก็ทางเซ็นทรัลเองก็ได้เตรียมสินค้าพิเศษไว้นะคะทั้งในหมวดของแฟชั่นหมวดของ beauty แล้วก็หมวดของ home หมวดของสินค้าภายในบ้านนะคะนะคะหมวดของแฟชั่นเองก็จะเน้นสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะที่มีกลิ่นอาย modern Chinese นะคะแล้วก็สินค้าที่เป็นสีมงคลต่างๆสำหรับเสื้อผ้ารวมไปถึงกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์ช้างเองก็บอกปีนี้เป็นปีที่ดีมากและเป็นปีที่ดีด้านด้านการเงินและเป็นปีที่เหมาะกับการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ช้างบอกว่าเดี๋ยวจะให้วันที่จะเปลี่ยนเรื่องที่จะเปลี่ยนอะไรมานะเราก็เตรียมตรงนี้ไว้ให้ครบให้ครบนะคะรวมไปถึงสินค้าหมวด beauty นะคะแต่ละแบรนด์ก็จะมีคอลเลคชันพิเศษเป็น Chinese New Year Collection ออกมาให้กับทางลูกค้าแล้วก็สุดท้ายก็คือหมวดของสินค้าตกแต่งบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก table top จานชามต่างๆหรือว่าผ้าปูที่นอนที่ที่ลูกค้ามักจะมาสรรหาของใหม่จะมากัน ปีใหม่ปีตรุษจีนปีมังกรปีใหม่ของเราเราก็เตรียมไว้ครบทั้งหมดเลยค่ะ
ในในแง่ของของศูนย์การค้าเนี่ยนะฮะเราเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการทำเรื่องของทั้ง decoration นะฮะเรื่องของตลาดนะฮะแล้วก็เรื่องของ activity กิจกรรมต่างๆนะฮะก็จะมี festive ต่างๆเกี่ยวกับ เทศกาลตรุษจีนนะฮะเมื่อเรื่องการเชิดมังกรการแสดงจากอุปกรณ์จากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาในทุกๆวันนะที่ในทุกศูนย์ของเราสามสิบเก้าศูนย์นะครับอันนี้ก็สิ่งที่อย่างที่นครสวรรค์เนี่ยก็จะมีการเทศกาลโคมไฟนะฮะที่ที่ใหญ่ที่สุดในในประเทศเนี่ยขึ้นมาที่นครสวรรค์เราจะเปิดเซ็นทรัลนครสวรรค์เนี่ยในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมกรานี้นะครับแล้วก็ทุกศูนย์เองเนี่ยก็จะทำเรียกว่าทั้งเรื่องของการตกแต่งเราจะมี มังกร สิบเจ็ด ตัวใน สิบเจ็ด ศูนย์นะฮะที่ทำเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดที่อย่างชัดเจนนะฮะเพื่อให้ ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะมาถ่ายรูปนะฮะแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์การค้าเราได้ครับ
ทางทางเซ็นทรัลเองก็เช่นกันนะคะเราก็มีร่วมมือกับทาง artist คุณจานดาลาทองนะคะที่เป็น artist ชาวฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเป็น artist ที่ work กับแบรนด์ระดับโลกหลายแบรนด์เช่น Vogue Prada Miu Miu นะคะ ซึ่งเราก็มาร่วมงานกับเซ็นทรัลปีนี้ทั้งศูนย์การค้าและก็ห้างสรรพสินค้านะคะก็จะมีการ decorate เป็น เนรมิตห้างของเราและศูนย์ของเราให้เป็นเรียกว่า Dragon Kingdom นะคะก็น่าสวยงามมากอยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาถ่ายรูปนะคะรวมกับในห้างเองก็จะมีบูธถ่ายรูปนะคะเป็น photo booth ที่ลูกค้าเวลามาถ่ายรูปก็จะสามารถ ใช้เทคนิค เอ ไอ ได้ให้ลูกค้าเหมือนกับใส่ชุดจีนได้เลยถึงแม้ไม่ได้ใส่ชุดจีนมานะคะแล้วก็รวมไปถึงการมีที่เราเรียก Dragon Filter ใน ไอ จี เวลาถ่ายลง ไอ จี ก็จะมี Dragon มังกรออกมาเคลื่อนไหวให้น่าสนุกกันนะคะ แล้วก็กิจกรรมอย่างที่ทางดรได้เรียนไปแล้วก็จะมีกิจกรรมเชิดสิงโตแล้วก็เชิดมังกรแล้วก็จะมีลอดท้องมังกรซึ่งเป็นกิจกรรมที่ลูกค้านิยมมากเพราะถือว่าจะนำความมงคลมาให้มาให้กับแต่ละท่านนะคะก็ขอเรียนเชิญด้วยค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบ มกรานะฮะเริ่มต้นนะฮะถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะฮะสี่สิบสองวันนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะฮะปีนี้เป็นปีพิเศษจริงๆเพราะว่าเป็นปี เรียกว่าเข้าสู่ยุคที่เก้านะฮะของนักษัตริย์จีนนะฮะก็คือว่าเป็นปีพิเศษแล้วก็เป็นปีมังกรด้วยนะเซ็นทรัลก็เลยเตรียมรูปแบบทุกรูปแบบทั้งจับจ่ายไหว้กินเที่ยวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้ท่านสักการะเนี่ยในทุกศูนย์การค้าของเรานะครับเซ็นทรัลเวิลด์เองก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการไหว้เทพเจ้ามังกรเก้ามังกรเนี่ยขึ้นมาที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับเพื่อเป็นมงคลสิริมงคลให้กับ คนไทยกับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ